สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการวัคซีนออนไลน์ค่ะ กับดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะ และช่วงนี้นะคะ เราอยู่กับร้อยตำรวจเอกทัชชัยทรัพย์สืบวงศ์ครูไซเบอร์จากตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่เราจะมาติดตามนะคะว่าใครที่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพในการถูกหลอกโอนเงินไปแล้วต้องทำอย่างไรคะ
ครับอันดับแรกก็ต้องโทรไปอายัดเงินของที่คนร้ายเอาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าโทรไปที่ไหนล่ะครับพี่
อ่าโทรไปที่ไหนคะ
อ่าอันดับแรกเราก็ต้องโทรไปที่ธนาคารเจ้าที่เป็นบัญชีของเราอะครับที่เราใช้ในการโอนให้คนร้ายนะครับ
ค่ะ อ่าบัญชีของเราก่อนนะคะ
ใช่ แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าจำไม่ได้ทำยังไงดีครับพี่
อ่าทำอย่างไรคะ
ทำอย่างไรดีเอ่ยอ่า
โทรไปที่
อันดับแรกผมขออนุญาตบอกเบอร์ก่อนครับว่าธนาคารที่เรากันบ่อยๆเนาะขออนุญาตยกตัวอย่างสักสองธนาคารครับอันดับแรกเนาะธนาคารกรุงไทยนะครับศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง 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 หนึ่งครับเลขหนึ่งจำได้
ค่ะอ่าจำได้แม่น
อ่าแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ ค่ะ
สอง แปด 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 นะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเบอร์ธนาคารที่เราเจอกันเยอะๆนิดนึง
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นธนาคารอื่นหลายธนาคารน่าจะจำกันไม่ไหวเนาะ
อืม ทีนี้
อันนี้
ทำอย่างไรดี
อ่าก็ต้องโทรนึกถึงตำรวจนึกถึงเบอร์อะไรดีครับ
ค่ะ โทรไปได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะค่ะ
ใช่ครับ อ่าทุกท่านสามารถโทรไปปรึกษาได้นะครับให้คำโทรไปขอคำแนะนำจากสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งได้ว่าเนี่ยฉันถูกหลอกแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฉันต้องทำยังไง
อื ม
ทางศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยก็จะให้คำแนะนำครับว่า
ค่ะ
ท่านต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างซึ่งหลักฐานที่ต้องใช้คือเป็นบัตรประชาชนตัวจริงนะครับกับสมุดบัญชีธนาคารเพื่อจะได้บอกเลขที่บัญชีธนาคารอย่างถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม สมุดบัญชีของเรานะคะ
ใช่แล้วก็ต้องมีการยืนยันตัวตนของเราด้วยว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆนะครับ
ค่ะ
อพอเราโทรไปที่ธนาคารปุ๊บเนี่ยธนาคารก็จะอายัดบัญชีปลายทางทั้งหมดเลยว่า
อืม
เราโอนไปให้คนร้ายที่บัญชีธนาคารไหนเนี่ยธนาคารต้นทางของเราเนี่ยก็จะทำการตามไปอายัดให้ทั้งหมดเลยโดยที่ธนาคารก็จะประสานงานกันเราไม่ต้องไปตามไล่ธนาคารปลายทางนะครับใช้บัญชีของเราเป็นหลักก็พอธนาคารก็ดำเนินการให้เองเลยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติเราอายัดได้ทันเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่เงินจะได้คืนก็สูงนะครับถ้าไงถ้าท่านถูกหลอกแล้วรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วคิดอะไรไม่ออกโทรอายัดบัญชีก่อนเลยนะครับ
อืม ค่ะ เป็นอันดับแรกแล้วก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับใคร
ใช่ครับ
หลายๆคนนะคะ แม้ว่าอาจจะเผลอไปแล้วนะคะ รีบโอนรีบตัดสินใจไปแล้วนะคะ ก็ให้รู้ตัวรีบดำเนินการอายัดเงินในบัญชีของท่านทันทีค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนค่ะ
ไม่รีบไม่โอนครับ
วันนี้ทางรายการของเราขอบพระคุณด้วยนะคะ ร้อยตำรวจเอกทัชชัยทรัพย์สืบวงศ์ค่ะ ครูไซเบอร์จากตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีที่มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ กลับมาพบกับรายการเราได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะสำหรับรายการวัคซีนออนไลน์ค่ะช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ